สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับมาลิแล้วนะคะ วันนี้มาลิจะพาลูกค้านะคะมาชมนะคะรถ XLT นะคะ ตัวด้านหลังของมาลินะคะ ตัวนี้เป็น XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาของน้องนะคะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาริจะพาไปชมนะคะว่ารถ XLT ตัวนี้นะคะ ด้านหลังของมารินะคะ มีสเปคอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ค่ะสำหรับตัวด้านหน้าของเจ้า XLT นะคะ ตัวนี้นะคะ จะเห็นด้านหน้าเลยตัวนี้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ รุ่น XLT ของเรามีทั้งหมด 6 สีนะคะ ลูกค้า มีสีดำ สีขาว สีบรอนซ์ สีเทาดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะคะ ตัวด้านหน้าของมาริคือสีขาวนะคะ แล้วก็ที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนคางหมูเลยตัวนี้นะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็จะมีตัวอักษร Ford ตรงกลางอย่างนี้นะคะ ด้านข้างของเราก็จะเป็นโครเมียมตรงนี้นะคะ ตัดให้ดูเรียบหรูนะคะสำหรับเจ้า XLT ตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงของเราจะเป็นโช้คคู่หน้านะคะ เดี๋ยวมาริเปิดให้ดูเนาะนี่นะคะของเราก็จะเป็นโช้คฝากระโปรงคู่หน้าอย่างนี้เลย สะดวกสบายในการเปิดปิดนะคะ ใช้มือเดียวก็เปิดได้นะคะ แล้วก็เครื่องของเรานะเครื่องยนต์ของเรานะคะ ก็จะถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบนะคะ ตัวนี้นะคะ ของเราเป็นเครื่องยกสูงนะคะ สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นซับเสียงให้ด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะ ซับเสียงไม่ให้เสียงเครื่องยนต์เข้าสู่ห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้ทำมาดีมากๆเลยนะคะ ไฟของเรานะคะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ เราก็จะมีมาให้ลูกค้านะคะ อยู่แล้วนะคะ ในรุ่น XLT นะคะสำหรับด้านข้างนะคะ รุ่นนี้นะคะ XLT เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดเนาะ 160 แรงม้านะคะ 385 นิวตันเมตรนะคะ นี่นะคะแม็กของเรานะคะจะเป็นขอบ 17 นะคะ ลูกค้าจะเป็นแม็กแบบรมดำนะคะ อันนี้จะเป็นแต่งเดิมๆเลยนะคะของโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ทำการติดฟิล์มให้กับลูกค้านะคะ ฟิล์มตัวนี้นะคะสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ลูกค้าต้องการกี่เปอร์เซ็นต์เราก็สามารถจัดให้ได้นะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดตัวนี้เป็นของแท้จาก Ford นะคะ เราก็ติดให้กับลูกค้าเข้าไปด้วยนะคะสำหรับเจ้า XLT นะคะ เราจะมีไฟเลี้ยวให้ตรงด้านข้างนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ตรงกระจกสะดวกสบายนะคะในการขับขี่ บันไดข้างของเรานะคะ เนื่องจากว่ารถเราเป็นรถยกสูงนะคะ เราก็จะมีบันไดข้างให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงรถนะคะ บันไดตัวนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง150 กิโลเลยนะคะ แล้วก็ เครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ของเราก็จะเติมน้ำมันตั้งแต่ B20 ขึ้นไปเลยนะคะ นี่นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 14 กิโลลิตรนะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเราก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายนะคะ เวลาขับรถบนท้องถนนในที่มืดๆเวลาเบรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไฟเบรกด้านท้ายแล้วเราก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้คือด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ของเราเนาะแล้วก็ไฟส่องท้ายกระบะหลังนะคะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มีให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็กระบะเราเป็นกระบะแบบตอนลึกนะคะ สามารถบรรทุกของได้ถึง 1.3 ตันเลยนะคะ เพราะว่าของเราเป็นแชสซีแบบชิ้นเดียวนะคะ นี่นะคะ ไฟท้ายของเรานะคะ ไฟท้ายของเรามีขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเรานะคะ กันชนด้านท้ายของเรานะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะกับระยะถอยจอดนะคะ ให้กับลูกค้า นี่นะคะ ฝากระบะท้ายของเรา แล้วก็กระบะท้ายนี่ค่ะ ให้ดูความลึกของมันนะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะจริง ๆนะคะ พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถกระบะไปต่อยอดอาชีพของตัวเองนะคะ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับภายในเจ้า XLT ตัวนี้นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ อย่างที่มาริบอกเนาะภายในของเขานะคะ ก็จะดูกว้างขวางนะคะ นี่นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่งอย่างสบายมากๆเลย เปรียบเสมือนรถเก๋งคันหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ของเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ให้กับลูกค้านะคะ อันนี้มาริก็จะพูดกับทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เลยนะคะ แล้วก็มีบลูทูธให้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเปิดแมปหรือ GPS นะคะ สามารถต่อสายจากต่อสายชาร์จแบตของโทรศัพท์ตัวเองนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น ระบบนำทางให้ด้วยนะคะ นี่นะคะคอนโซลต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาของน้องก็จะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะสำหรับเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ไฟก็อัตโนมัตินะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ที่ปลดล็อกนะคะ สามารถปลดล็อกฝาถังน้ำมันได้ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าปลดล็อก เปิดปิดรถเปิดปิดรถก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะคะ โอเค นะคะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึง ด้านหลังของเรานะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ากว้างนะคะ สามารถนั่งได้แบบไม่เบียดกันเลยนะคะ แล้วก็เราจะมีช่องเสียบไฟให้ 12 โวลต์ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้าเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มาริพาชมรอบคันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ เดิมๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าแต่งเป็นชุดแต่งก็ได้นะคะหน้า F150 ก็ได้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ